สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสู้ๆทุกคนเด้อจ้า สาวอ้นแล้วสิเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้าพี่น้อง อืม คลิปนี้น้องลุงได้พากเอาเด้อจ้า เพราะว่าฝนตกแห้งๆพี่น้องสายฝนน่ะ เห็นบ่ตกแห้งๆนี่ฝนเนี่ยตกแห้ง <laughs> อันนี้ก็ สาวอ้นเตรียมหนู ไว้ ผัดกะเพราเลยจ้า ผัดใส่ใบกะเพราพี่น้อง นี่ นี่กับใบกะเพราเลยจ้าพี่น้อง มาแต่เฮือนด้วยนัดเด้อจ้าพี่น้อง แม่อ้นเราเป็นคนเก็บพี่น้อง เห็นบอกพี่น้องลาหลังคาเฮือนกับหัวพี่น้อง นี่ หัวลายหม่องเลย หลายหลายพี่น้อง หลังคาเฮือนหัว นี่ใช้ฝน ตกตกบ่หยุดเลยพี่น้อง ตำหมักพริกเตรียมผัดด้วยจ้าพี่น้อง อืม เตรียมผัดใส่ใบกะเพราแล้วก็ หนู นี่ก็ไก่ที่มันมาอยู่น้ำเฮาหลายเดือนแล้ว มันมันเป็นไก่น้องลุงแล้ว เราก็สิเตรียมเครื่องปรุงไปผัดด้วยจ้าพี่น้อง คนไปนำกันเด้อจ้า อืม เจ้าอ้นเราเตรียม อุปกรณ์ ผัดเครื่องปรุงเด้อจ้าพี่น้อง เจ้าอ้นเอาโขกมา เลื่อมพี่น้อง หุงหมดเลย <laughs> เมื่อกี้นี่ อืม เจ้าอ้นเราก็กำลังสิเฮ็ดของกินพอหน้าเราก็จะเอารถขึ้นเฮือนบ่แม่นอีแม่เด้อจ้าพี่น้อง เราก็ถาหมอฮ้อนเด้อจ้าพี่น้อง ถาหมอฮ้อน จังหน่อยเจ้าอ้นเราก็สิใส่เครื่องปรุงนำเด้อจ้า อ่าเตรียมผักเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องเจ้าอ้นเราก็ผัดเรียบร้อยแล้ว เจ้าอ้นเราผัดกระเทียมกับหมักเผ็ดเด้อจ้าน้องลุงว่าผิดเมื่อกี้นี้ฮะ <laughs> ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า อ้นผัดไปเด้อจ้าพี่น้อง อ้นแล้วก็ขั่วขั่วตอนมันหอมพุ่นเลยจ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็ต่อไปเราขั่วแล้วเราก็สิใส่ ซี้นหมูเนื้อหมูนี่แหละ นี่ถอถอดใส่แล้วเด้อจ้าพี่น้อง หนูเด้อจ้าพี่น้องน้องลุงว่าผิด <laughs> เนื้อหนู กระโตหนูอ่ะ แล้วก็ขั่วขั่วตอนมันสุกพูแหละตอนมันแห้งนี่ ต่อไปก็ใส่เครื่องปรุงเด้อจ้าพี่น้อง นี่ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลสองสองช้อนเด้อจ้าพี่น้อง อืม ตำอิดเซาอ้นแล้วใส่แป้งนัวเด้อจ้าเมื่อกี้นี่ ต่อไปเสาอ้นแล้วก็สิใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว ต่อไปก็ ตามด้วยน้ำมันหอยบ่แม่น อีแม่ หอยเด้อจ้าพี่น้องใส่ลงไปแล้ว แล้วก็คั่วคั่ว ตอนตอนมันเข้ากันแล้วก็สุกแล้วผู้นั้น แล้วก็สุกน่ะผู้นั้นก็ใส่น้ำปลาเรียบร้อยเลยเด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเสาอ้นขัวขัวตอนมันสุกพู้นแหละพี่น้อง ตอนนี้มันก็ใกล้สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ขัว ควันก็ออกหลายหลายเสาอ้นก็มาขัวต่อเด้อจ้าพี่น้อง ลุงมาพากแทนอีแม่เด้อจ้าผิดพลาดประการใดน้องลุงก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าพี่น้อง อืมต่อไปก็ใส่ใบกะเพราเด้อจ้าพี่น้อง อืม ใส่ จะใส่แล้วก็คั่วคั่วต่อ โอ้ใส่หลายๆใส่เบิดหม้อเพราะมันใส่ใส่เบิด ใส่หลายๆมันจังหอมพี่น้องใส่เบิดกระซ่ามา ขัวต่อไปเอ้ยนางน้อยแล้วก็ สะโอนแล้วก็สิทอดไข่ดาวให้น้องลุงแล้วก็เอ้ยนางน้อยเด้อจ้าพี่น้อง อืมไข่ดาวสามหน่วยเลย อืมทอดทอดไปตอนมันสุกนี่แหละพี่น้อง อืม มาเบิ่งใกล้ๆกัน <laughs> บัดนี้ก็พร้อมกิน
มันนี่ก็แล้วเลยจ้า ผัดกะเพราหนู
ไข่ดาว
แล้วก็หนึ่งพักน้ำ ไข่ดาวเด็กๆป่นปลา
ไข่ดาวเจ้าขัวบัตรเดียวเลยวะ
กินข้าวเจ้าพี่น้องวัชปูสุคนเลยจ้า
สบาย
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 ดีจ้า
ดี
ดีจ้า
ป้าลุงวันนี้สุด
ข้าวพี่น้องคนฮักกันพอดีเสร็จกับข้าวแล้วคนเช้าพอดีเลย
มันยังตกอยู่
หมูเด้อพี่น้องเด้อ
ลมแหลมแหลมไปอันนี้
เออเนาะ
โต๊ะอู่วะ
เออเออ
สบายดีพี่น้อง
กินโต๊ะอู่แล้ว
สระอูนอหนู
อยากกินโต๊ะอู่
น้องน้อยยืดจานใส่อันอันเออแม่ยืดบ่วงน้อยมาให้นะ
หมดกันกัน
เออบ่วงก้านสัน
อ่า
โอ้ยตอนลาว
ได้แล้วป่ะเนี่ย
ยังมากินตึ้มเลย
ระเบิด
ตูบลูก
ระเบิดแตก
ยัง
นั่งเตียงเขาคือว่านั่งยากนั่งไม่สบายเนาะ โต๊ะก็มีอยู่หักไปห้องอันนั้นแหละ ห้องแก้วห้องยัง
นั่งไปนี่กี่ฮอดทางแบ่งแล้วนั่งหน่อย เอาตั้งมันตั้งแบบเดียวเลยลูกเลย ฮะ เอาผู้ชายลูกเป็นยัง เป็นยังลูก
น่าจะจ้างไร
อย่างขนาดเลย
บอก
เอาเข้ามาแน่ คือจ้างค่ะแท้
ขอโชว์หน่อยลูก โชว์ให้ เอฟ ซี ดู
ตัวขาอ่อนบอกน้องว่า
โชว์ขาอ่อน เป็นไฮโซพี่น้องนั่งลูกค่ะ
ยายเขายังขาอ่อน
กินกินกินเห็ดยังไงนะลูก
เขาอ่านว่าให้เห็น
แม่คือกัน แม่ขนุ่มขาสดขาสั่นนะคะลอกใส่ลูกใส่มา
ให้ขอบใจ ฉันไม่หมักแต่ไม่อยากให้
ทางนั้นเห็ดกะเพราเลย ควนหอมควนว่า
โอ้ย ไปได้กินหอยน้องเลย จ้า
จ้างก็บอกหาน้ำคนอื่นแล้ว
เฮ้ย
น้องลงวางน้ำเลย
เอาไปนั่งบริอา
พ่อแล้วเหรอ
อุ้ยแม่เละ
ยังลูก
เขาอ้วนเละ อาบตั้งแต่เมื่อเว้น อาบเขาอ้วนบริอาบ ยังเหลือสี่คนที่ยังบริอาบ
เจ้าก็บ่ได้อาบ
สี่คนเอาเอา
น้องน้อยอ่านแล้ว
อาบแต่ตอนเย็นก่อนก็มันกี่บาทเนี่ย
เออจริงเหรอ เสียงฝนตกเด้อพี่น้องเด้อน้องแม่เด้อ
ตัวเดียวเห็นยัง
ตัวนี้จะกินของ
ชุดหนึ่งข่อยกินนะ
ใส่บอกกันเลยจ้ะ
เป็น
อยากมันข่อยกิน แต่ว่ามากินเองเลย
เป็นว่าสองเดือน
<laughs> พี่ว่าจะกินไปสองตัวแล้ว ตัวเดียว
ราคานี้
อีหมาจะกินไปสองตัว อีหมาจะกินสองตัว กินตัวแม่กับตัวผู้ อีแม่หมักหนู
หนูหวายหนูแรงเขาเป็นหนู
หนูหวาน
หนูปลูกได้
หนูปุ่ม หนูปุ่มกับหนูน้องขาว
ที่มันส่งไก่ แจกเพื่อนเรา แจกไปแจกมา
ใส่แต่ ผ่อนแน่แล้วบ่แห้งแล้ว ตอนเห็นกับเขามันแห้งขนาด
ฝนมาอีก
แล้วว่าใครอะใช่ ใช่
คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้องฝนมาแล้ว
เป็นของการเที่ยงขอบคุณที่เข้ามารับชม รับเข้าข่าวภาพภาพนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากต้องน้องนุ่งคนน่ารักเด้อพี่น้อง
กินไข่